ความยาว 10 เมตรครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ไปดูดข้าวเข้าตู้อบครับ ลูกค้าก็มีโรงสี มีตู้อบข้าว รับข้าวจากเกษตรกรมาต้องเข้าตู้อบก่อนนะครับ ลดความชื้นก็ลด process การตากนะครับ อันนี้สั่งพิเศษนะครับ 10 เมตรกันเลยทีเดียวนะ 10 เมตรเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ขอแค่สั่งครับผม สำหรับท่านใดที่อยากได้เครื่องดูดข้าวท่อยาวๆ สั่งมาได้เลยนะครับ 10 เมตร 12 เมตรมีนะครับ ก็จะเป็นท่อที่ตัดเอาไว้ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เชื่อมั่นในงานบริการของเรานะครับ นึกถึงเครื่องดูดข้าว นึกถึง Farmer King เครื่องดูดข้าวระบบออโตเมติกครับ